รัฐบาลตอนนี้ได้ออกพระราชบัญญัติคุ้มครองเรื่องของแก๊งคอเซ็นเตอร์ที่ถูกที่หลอกโอนเงินเนี่ยตอนนี้มีกฎหมายใหม่สามารถที่จะดำเนินการอายัดเงินเหล่านี้ไว้ได้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราควรรู้และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ต้องตื่นตระหนกผู้กระทำความผิดทางไซเบอร์มันจับกลุ่มง่ายกว่า ผู้กระทำความผิดในการก่อชกกรรมฆ่าคนตายนะฮะก่อวิศกรรมด้วยซ้ําไปนะฮะแต่ปัญหาของไทยเราใช้หลักการกล่าวหาเราต้องมีพยานหลักฐานนะทั้งตัวบุคคลนะทั้งกล้องซึ่งจะต้องผูกมัดผู้ต้องหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ที่สำคัญผู้ที่ยุยงปลุกปัน่นย่อมมีความผิดตามกฎหมายเช่นกัน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักด์เจียมกิจัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6นิวส ok นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องายเนียซึ่งเป็นแฮกเกอร์นะแล้วก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วทำการแฮกเกอร์ระบบนะบพื้นฐานของประเทศไทยไม่ว่าชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ นะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะได้มีการเผยแพร่มีการคมคู่จะเรียกสินบนนะะเรียกเงินเรียกค่าไทยในช่วงที่กำลังมีการจัดการเลือกตั้งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะมีการโหมกระพือเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียอย่างหนักเลยทีเดียว เดือนก่อนหรือไงเนี่ยที่มันมีข่าวใน b r i d g e forum ของต่างประเทศนะครับว่ามีข้อมูลส่วนตัวคนไทยหลุด55ล้านเลกคอร์ดเอาไปขายนะครับซึ่งก็คนที่ขายเนี่ยใช้ชื่อว่าานเนียนะครับหรือว่าใช้โลโก้ว่าก้าวใกล้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่าข้อมูลนี้ก็ดูซีเวียเหมือนกัน55ล้านเลกคอร์ดนะครับซึ่งคนไทยแบบ70ล้านคนนึกออกป55ล้านเลกคอร์ดนี่มันเยอะมากเลยนะอาจจะมีคนที่บอกว่าเอ้ย จะบ้าแล้วใครจะไปมีข้อมูลแบบ55ล้านเรคคอร์ดขนาดนั้นใช่ไหมหน่วยงานไหนเหรอถึงจะมีข้อมูลเยอะขนาดนั้นเพราะว่าอย่ค่ายมือถือมันก็ไม่มีทางที่ค่ายไหนจะมี55ล้านลูกค้าละ5 5ล้านคนต้องเป็นหน่วยงานรัฐบาลใ,ใหญ่เท่านั้นนะครับที่ที่ตัว Data ตัวนี้มันมันหลุดออกมามหลุดออกมายังไงเรายังไม่ทราบนะครับถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบผมติดต่อนายเนียไปแล้วด้วยนะครับนายเนียเนี่ยเขาขายข้อมูลใช่ไหมเขาโพสตขายแล้วเขาก็มีช่องทางการติดต่อให้ซื้อใช่ไหมครับ ผมก็ติดต่อไปแล้วก็ก็ยังไม่ได้คําตอบแต่ไม่เป็นไรคือหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับทุกคนก็แบบเออเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาส่ง SMS นะครับไปหานักข่าวดังๆทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณสรยุทธ์พี่หนุ่มกัญชัยนะครับออฟชัยน์น,นะครับก็คือด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเขาเองอ่ะชื่อนะครับในในในเอสที่ส่งนะครับมีชื่อเลขบัตรประชาชนที่อยู่วันเกิดนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ที่ใช้ล่าสุดด้วยร้ายแรงพอสมควรอ่าถ้าเกิดว่าเราดูเว็บเขานะก็คือ nine h a c t i v i s t นะครับอันนี้ตอนนี้เนี่ยโดนบล็อกในเมืองไทยแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนก็มุดเข้ากันได้นะครับก็คือคนไทยไม่กระจอกนะครับที่กระจอกคือนี่ก็คือเว็บไซต์ของเขานะครับเขาก็มีข้อมูลส่วนตัวเขาบอกว่าไม่มีซัมเปิลให้โหลดด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นข้อมูลที่เซ็นเซอร์ไว้ใช่ไหมเพื่อพิสูจน์ว่าเขามีข้อมูลจริงตรงนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่พูดถึงของ spring news นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านไซเบอร์เซキュริตี้ใช่ไหม ออกมาพูดนะครับในตอนแรกเนี่ยอาจารย์คนนี้เขาก็พูดว่าออผมไม่รู้เลยว่าไอ้ข้อมูลที่หลุดที่ครู่เนี่ยมีข้อมูลจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ว่านายเนียเนี่ยก็มาโพสต์ข้อมูลส่วนตัวของอาจารย์คนนี้เลยจริงๆแต่ผมปิดไว้นะเพราะว่าเราจะต้องเอาขึ้นจอวันนี้ผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยข้อมูลของใครเราไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วว่าข้อมูล55ล้านที่เขามีเนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับเพราะว่า นักข่าวร้องกันทุกคนแล้วถ้าถามผมว่าไอ้ห้าสิบห้าล้านชื่อเนี่ยผมดูผมรู้สึกว่ามันจริงมากแล้วมันจริงมากแล้วแล้วข้อมูลในนั้นเนี่ยเซนซิทีฟมากนะครับผมอยากจะให้ฟังคําพูดของรัฐมนตรีดีของเรานะครับคุณชัยวุฒินะก็คือว่าเขาบอกว่าเออข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็มีเป็นข้อมูลธรรมดาที่เราใช้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นชื่อใช่ไหมครับหรือว่าเป็นแบบรหัสบัตรประจําตัวประชาชนหรือว่าที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คุณเอคุณก็ต้องให้คนอื่นอยู่แล้วนะครับดัง ฮะกูฟังแล้วแบบวุฒว่าพูดแล้วโกรธเลยเฮ้ยวุ t ด้อวแต่ฮะต้องให้ต้องให้คนโทรไปหาคุณตอนเที่ยงคืนร้อยสายใช่ไหมหรือหร,ร,รือยังไงคือสมองคือขอขอโทษขอโทษคือถ้าเกิดตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้มันหลุดไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ คนทุกคนจะโรหาคนทุกคนได้เลยโดยที่มีแค่ชื่อก็พอเฮ้ย hey, อันตรายมากนะแต่ก่อนเนี่ยเเวลาเราให้เบอร์โทรศัพท์ใครเราให้เบอร์เพื่อนเราให้เบอร์เราให้เบอร์โทรศัพท์กิจาการที่มันจําเป็นที่จะต้องคุยกับเราจริงๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าใครอยากโทรมาหาผมก็คือโทรมาหาได้เลยเฮ้ย hey, มันเกินไปที่อยู่บ้านผมรู้หมดใช่ไหมเดินมาหาถึงบ้านได้เลยที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเฮ้ยเกินไป แล้วเรายังไม่ได้พูดถึงคนที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาหลอกเราอีกทีนึง่งใช่ไหมโอ้ผมโทรมาจากกระทรวงกลาโหมครับกระทรวงอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยกรมนั่นกรมนี้ผมมีข้อมูลของคุณชัดเจนเลขประชาชนวันเกิดเนี่ยใช่ไหมครับคอ์เซนเตอร์มันหลอกกันอยู่แล้วดังนั้นอันนี้คือร้ายแรงมาก ที่สุดในประเทศนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังจาแบบโปรแกรมเมอร์หัวร้อนตอนที่ผมหัวร้อนเรื่องทรูข้อมูลหลุดบัตรประชาชนน่ะเอออันเนี้ยหัวร้อนไกลหัวร้อนแบบแบบนี่มึงเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่คือแล้วมันคือห้าสิบห้าล้านคนมึงนี่คือแบบภัพยพิบัติระดับโคตรพ่อโคตรแม่อเวนเจอร์ของประเทศนี้ละแต่ไม่เห็นใครมาทําอะไรเลยสักอย่างหนึ่งไม่มีแบบออผมผมไม่รู้จะย้ำยังไงว่าว่านี่คือ Data b r e a c h ที่แรงที่สุดในประเทศในเหตุการณ์นี้ประเทศไทยเนี่ยในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นผู้ดำเนินรายการใส่เสื้อของก้าวไกลนะฮะก็เชียร์พวกแฮกเกอร์นะฮะแล้วก็ดา่าโจมตีรัฐบาลว่าไม่มีฝีมือไม่มีคุณาภาพนะฮะไปสั่งปิดนะสั่งบล็อกภายในประเทศไทยบล็อก,กได้อะไรลายชื่อมันจะหลุดมา หลุดมาที่จะป้องกันยังไงทำไมยังจับกลุมไม่ได้ทําไมไม่มีการเตรียมพร้อมในการป้องกันไว้เป็นอย่างดีทําให้รายชื่อหลุดออกมาอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบรัฐบาลต้องรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเยียวยาประชาชนอย่างไงนะบูลี่รัฐบาลว่าไม่มีคุณภาพนะและที่สําคัญก็คือว่า เห็นจุดอ่อนการทำงานของทบานแล้วก็มุ่งในการโจมตีทบานโดยเฉพาะหน่วยงานที่เรียวกว่าไอ t ีทเอาล่ะผมจะอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มที่ก่อเหตุหรือพวกที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มฝ่ายซ้ายที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองซึ่งเราคงเห็นล้วพรรคการเมืองไหนหุ้นส่วนก็ลงพิจารณาเอานักการเมืองคนไหนหุ้นส่วนพักฟิเกนาวกรั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เกิดขึ้นครั้งที่1ต้องจำตีห้านะมีการไปแฮกเว็บไซต์นะครับของหน่วยราชการหลายหน่วยงานราชการสุดท้ายโดนจับติดคุกติดตารางกันเป็นทีวแถมโดยสารไม่ให้ประกันตัวนี่คือสิ่งที่ท่านควรรู้ไม่ใช่คดีแรกนะหลายคดีละและจะกระทําในช่วงเวลาที่ 1. เกิดการชุมนุมของม็บ<ะ>อบสเกิดความวุ่นวายใน บ้านเมืองและ 3. กําลังเกิดช่วงการเลือกตั้งที่ตัดสินว่าจะเอาซ้ายเอาขวาเอาหน้าเอาหลังปลุกกระแสต่อต้านนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่พวกเราควรจะรู้ในกรณีนี้นะเกิดขึ้นครั้งแรกไหมผมเรียนย้าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นหลายครั้งกลุ่มที่ก่อเหตุครั้งนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มอาชญากรที่ก่ออาชกรรมบนโซเชียลมีเดีย นะซึ่งมีกองบัญชาการสงครามกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เขากำกับดูแลและสอบสวนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการกระบวนการตอนนี้ทำอะไรไปบ้างข้อมูลหลุดจริงไหมจริงมาจากหน่วยไหนกระทรวงสาธารณสุขนะครับพอหลุดไปแล้วเขาจะทำยังไงได้ตอนนี้เข้าไปขอสารและมีคำสั่งของสารให้ปิดเว็บไซต์นาเน,นียแล้วคนในประเทศไม่สามารถเข้าไปมองเห็นได้แต่ คนเดี่ยวจะไปแก้ IP จะ IP เหรอไปดูดูได้ไหมดูได้แต่ในทางกลับกันมีความผิดตามกฎหมายสำหรับผู้ไปดูสิ่งเหล่านี้คนจะรู้นะนะครับประเด็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองใช่ไหมคําตอบเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงตอบว่าใช่เกี่ยวขอ้อง,วของกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะครับที่กระทําเหตุให้เกิดความวุ่นวาย ในช่วงระหว่างนี้เรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าสงครามไซเบอร์นะเราควรทราบหลักอาละประเด็นต่อไปคือการก่อเหตุหรือการก่อชกรรมบนโลกไซเบอร์เนี่ยมันยากหรือง่ายในการจับกลุ่มตอนนี้ทางเจ้าที่รู้และวคนร้ายเป็นใครรู้ละคนร้ายอยู่ที่ไหนรู้ละคนร้ายกำลังทำอะไรนะครับตอนนี้รออะไร รวบรวมพยานหลักฐานความเสียหายและแก้จุดบกพร่องนะซึ่งกระทรวงอาชีทได้ขอให้หน่วยงานต่างๆนั้นทำการแก้จุดบกพร่องเบื้องต้น <c oughs> ก็ปิดกั้นไม่ให้มองเห็นแก้ไขจุดบกพร่องนะฮะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับและจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายไหครับบางคนบอกโอ้ยเนี่ยทำไปแล้วเกิดไปแล้วเนี่ยไม่สามารถทำการจับกลุ่มอะไรได้เลยผมเรียนให้ทราบนะฮะ การกอร่อชกรรมเนี่ยมีหลายวิธีการกอร่อชกรรมก,รกอร่อชกรรมในชีวิตจริงก่อชกรรมในไซเบอร์นะครับการก่อชกรรมในชีวิตจริงเทียบกับการกอร่อชกรรมในไซเบอร์การกอร่อชกรรมในไซเบอร์จับกลุ่มง่ายที่สุดพบการกระทําความผิดง่ายที่สุดและไทยมีบทบัญญัติทางกฎหมายไว้แล้วและทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุน,นั้นอยู่ในประเทศไทยคราวนี้จะมีการสาวู่วมมืลกัน นะครับหุ้นส่วนจับตามองให้ดีเ,เรื่องนี้เนี่ยไม่จบแค่นี้นะพวกยุยงปลุกปั่นในโซเชียลมีเดียที่ต้องการทำให้เกิดความวุ่นวายมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะหุ้นส่วนคอยดูนะที่ผ่านมาเนี่ยบทบัญญัติเหล่านี้ถูกนำมาใช้บ้างไม่ถูกนำมาใช้บ้างแต่คราวนี้ความเสียหายอ้างว่า55ล้านคนแต่กระทรวง i อ t ทีบอกว่า ไม่มีฐานข้อมูลของหน่วยงานราชการใดที่มีมากถึง55ล้านคนถึงแม้ว่าคนไทยจะมี65ล้านคนก็ตามแต่ไม่มีฐานข้อมูลมากถึง55ล้านคนอย่างที่กลุ่มแฮกเกอร์ไนเนียเนี่ยนะ,ะได้มีการข่มขู่ไว้อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถามว่าเรื่องสำคัญไหมเพราะที่ผ่านมามีแก๊งคอร์เซนเตอร์นะ,ะเอาข้อมูลของเราเนี่ยผมก็โดนนะโทรศัพท์มาหลอกลวง ะะบอกว่าเป็นหนี่บ้างบอกว่ามีหนังสือจากคนนั้นบ้างจากหน่วยงาน DSI ตำรวจโน่นเนี่ยผมก็เคยโดนโดนหลายครั้งนะครับแต่กรณีนี้ต่างกันกรณีนั้น,นมันมาจากไหนเจ้าที่ของรัฐอย่างน้อย2คนทราวบว่าจากกระทรวงพาณิชย์และตำรวจไปรับจ้างเอาข้อมูลเหล่านั้นออกมาแล้วไปให้กลุ่มแก๊งคอร์เซนเตอร์ไปตั้งฐานอยู่ในประเทศพามา่า นะส่งสัญญาณและก็โทรศัพท์เข้ามาซึ่งมนะีเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานมากกว่า50ครั้งในการ50ล้านครั้งในการโทรนะในการหลอกลวงประชาชนซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนมากรัฐบาลตอนนี้ได้ออกพระราชบัญญัตนะิคุ้มครองนะเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ถูกที่หลอกโอนเงินเนี่ยนะตอนนี้มีกฎหมายใหม่สามารถที่จะ เดิมเหมนการอายัดเงินเหล่านี้ไว้ได้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราควรรู้และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นไม่ต้องตื่นตระหนกนะผู้กระทําความผิดทางไซเบอร์มันจับกลุ่มง่ายกว่าผู้กระทําความผิดในการกอร่อชกกรรมฆ่าคนตายนะฮะก่อวทศกรรมด้วยซ้ําไปนะฮะแต่ปัญหาของไทยเราใช้หลักการกล่าวหาเราต้องมีพยานหลักฐานนะทั้งตัวบุคคล ทั้งกล้องซึ่งจะต้องผูกมัดผู้ต้องหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ที่สำคัญผู้ที่ยุยงปลุกปัน่นย่อมมีความผิดตามกฎหมายเชย่นกันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ได้นะคะ คือเอกองจอมทัพไทยผู้ทรงพระปรีชาชาญเป็นมิ่งขวัญเหล่าทหารถ้าเปี่ยมล้นด้วยพระบารมีขอถวายเทิดพระเกียรติด้วยจงรักและพาดีแด่ราชวงศ์จักรีของพระราชา คือหลักใจของแผ่นดินผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตาเป็นมิ่งควัญปวงประชาพระสถิตในดวงใจทรงนำความร่มเย็นทรงเป็นจอมปราที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญของเราพ้องชาวไทยทั้งแผ่นดินคือในหลวงผู้ทรงปิด ของลังคะคือในหลวงผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมขอพระองค์ทรงตราจรานขอพระองค์ทรงตราจรานถวายสักดุกที่สรรเสริญขอจงทรงพระเสษนสำราญ เราจะสื่อสารารักษาและ,ะยอดและทำแผน่นดินโดยทําเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาจัากรดอนตลอดไปขอพระองค์ทรงพระเจริ ขอพระองค์ทรงพระเจริญถวายสะดุด,ดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญขอพระองค์ ทรงพระเจริญถวายสวดดีสรรเสริญ,ญขอทรงทรงพระเกษมสําราญขอพระองค์ทรงพระเจริญน้อมใจกายถวาย องทรงพระจราญขอพระองค์ทรงพระจริญถวายสดุดีสรรเสริญขอจงทรงพระเกษมสำราญข,ขอพระองค์ทรงพระจรานน้องใจได้ถวาย